เด็กชาย Kamfa จะมาเก็บใบเมเปิลนะคะที่หน้าบ้านอันนี้ค่ะ เราจะเก็บไปทำสตรอเบอรี่กวนกันนะ อันนี้ลูกนี่ใบเมเปิลตรงนี้ลูกเดี๋ยวมามีเก็บนะ มามีจะเป็นคนเก็บอ่ะไปอันมาคอม อันนี้มันใบมันฉีกๆเราต้องเลือกที่ใบสวยๆลูก เนี่ยค่ะใบเมเปิล ดอกมันทานได้นะคะเหมือน ไอ้อะไรนะ เหมือนต้นเหมือนดอกกุมนี่มานี่ก่อนลูกย่า คอมอ่ะใส่อันนี้ไว้ใส่กะละมังไว้ ย่านี่ใส่ไว้ใส่ไว้ย่า ไปไหน นี่ไงมาม่าจะพาเก็บใบเมเปิลน่ะโอเค ย่า วันนี้อากาศเย็นนะคะมีฝนตกปรอยๆนี่มามี่ต้องกระโดดนะเดี๋ยวมามี่จะวางกล้องก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้นะโอเคปะ โอเคไหม เนี่ย ต้องเก็บใบใหญ่ๆนะโอเค แป๊บหนึ่ง